สวัสดีครับ FC ครับผม มื้อนี้บ่าวจารพาม่วน มีบักแตงโมขายพร้อมครับ มื้อนี้ อยู่ที่บ้านนี่แหละครับผม อยู่บ้านดอนหันครับผม ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่าง จังหวัดสกลครับ มีน้องดวงเป็นเจ้าของบักโมครับ เนี่ยกำลังมาได้อครับเด้อ ผู้ใดต้องการบักโมหวานๆ ครับ
ไอ้งู ไอ้งู ถ่ายงูด้วยดิ
บักโมหวานๆ เบิ่งครับผม มีหลายครับ มื้อนี้มีหลายรุ่นหลายราคาครับ มาเบิ่งเอาเลยครับ เย่ เอามาสดจากสวนมาใหม่ๆ ครับผม มาเบิ่งได้ครับ กินแซ่บๆ หวานๆ รับประกันความแซ่บความอร่อยครับผม
ใช่แล้ว
อยู่บ้านดอนหัน บ้านน้องโอ๊ก บ้านน้องโดมเด้อครับเด้อ สนใจอยากได้บักโม่หวานๆ ก็เอาไปกินสวยกินค่ำก็มาครับผม ช่วงนี้ขายแล้วครับ พร้อมที่สิขายแล้วครับผม หลายราคาครับ มาเบิ่งเอาครับผม พี่น้องผู้อยากได้ ไปอยู่ไปกินก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาไปขายก็ดี มีหม่อง มีลูกมีหลานจะเป็นสวนแตงโมครับผม มาครับ น้องโดมขายแตงโมเด้อวันนี้เด้อ ครับ แค่นี้แหละครับผม ครับผม หากว่าพี่น้องเขาอยากได้ก็แวะมาเบิ่งได้ครับ บ้านน้องโอ๊ก บ้านน้องโดม ที่บ้านดอนหัน ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ รับประกันความหวานครับ แค่นี้แหละครับผม อยากได้ก็ทักมาเลยครับเด้อ